ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการตอบคำถามจากดวงดาว ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 44 แล้วนะคะ ตรงกับวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 รายการนี้เป็นการตอบคำถามที่ส่งมาจากแฟนรายการ โดยทีมงานจะใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ไทยในการตอบคำถามค่ะ คำถามในวันนี้เป็นคำถามของคุณมิถุนายน ทีมงานขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณจูนนะคะ คุณจูนเป็นแฟนรายการที่คอมเมนต์เข้ามาเป็นท่านแรกของคลิปที่โพสต์ในวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม 2567 ทีมงานต้องขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้ความสนใจรายการของเรา โดยเฉพาะท่านที่ส่งค่าขนมเข้ามาทาง Super Thanks และท่านสมาชิกที่ให้การสนับสนุน สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จะสานต่องานโหราศาสตร์ เพื่อนำความรู้ของครูบาอาจารย์มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้คนต่อไปค่ะ
ในสัปดาห์นี้ทีมงานตาณฑวะจะยังไม่เปิดรับคำถามนะครับเนื่องจากทีมงานมีคิวตอบคำถามที่รับไว้แล้วคือวันที่ 4 สิงหาคมจะเป็นคำถามของคุณส้มเช้งและวันที่ 11 สิงหาคมจะเป็นคำถามของคุณต้อยทีมงานจะเปิดรับคำถามอีกครั้งในวันที่ 18 สิงหาคม 2567 นะครับ
เจ้าของคำถามในวันนี้คือคุณจูนนะคะ เกิดวันอังคารที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2517 เวลา 9:13 น.จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อเทียบเป็นจันทรคติตรงกับวันอังคารขึ้น 6 ค่ำเดือน 8 ปีขาน เมื่อนับอายุจนถึงเดือนกรกฎาคม 2567 มีอายุ 50 ปี 1 เดือน เจ้าชะตาไม่ได้แจ้งอาชีพมานะคะ เมื่อผูกดวงวางลัคนาแล้ว มีลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์ เป็นราศีประเภทปัสสาวะธาตุไฟ มีสัญลักษณ์เป็นรูปราชสีห์ ทำนายตามราศีได้ว่าคุณจูนเป็นคนมีภาวะผู้นำ มีอำนาจ และเป็นคนธาตุไฟคือใจร้อนโมโหง่ายกว่าผู้อื่นในการดูพื้นดวงสิ่งแรกก็คือเราจะดูดาวที่สถิตในภพต่างๆบนจักรราศีเพื่อดูว่าเรื่องหลักๆ 12 เรื่องตามเรือนชะตานั้น มีดวงดาวที่กำหนดศักยภาพของเจ้าชะตาไว้อย่างไรบ้าง เราก็จะไล่ตั้งแต่ภพตนุไปจนถึงวินาศะดังนี้นะคะภพที่ 1 คือตนุ คือตัวตนหรือวาสนา มีดาวจันทร์ไม่มีทำเนียบการโคจรปกติดาวจันทร์ทำให้เจ้าชะตามีความเป็นหญิงสูง ร่างอรชร มารยาทดี ผิวพรรณละเอียด มีนิสัยละเอียดถี่ถ้วน ชอบงานบ้านการเรือน เป็นคนดูแลเอาใจใส่ดี ออกจากขี้ใจน้อย ชอบคนพูดจาไพเราะ เป็นคนที่ปรับตัวเก่งและเข้าได้กับทุกคนภพที่สองคือภพกดุมภะหมายถึงเงินทองทรัพย์สินหรือสิ่งที่ติดตัวมาภพกดุมภะมีดาวมฤตยูโคจรปกติมฤตยูหมายถึงว่าเจ้าชะตามักจะได้เงินจากคนเจ็บคนป่วยคนตายหรือคนมีความทุกข์ทำนายอีกอย่างได้ว่ามักจะได้เงินจากเรื่องใหญ่ๆถ้าทำเรื่องเล็กๆน้อยๆมักจะไม่ได้เงินเป็นคนเก็บเงินเก่งไม่ค่อยยอมใช้เงินง่ายๆต่อมาภพที่3คือภพสหัชชะคือเพื่อนพี่น้องคนรอบข้างหรือสภาพแวดล้อมภพสหัชชะไม่มีดาวนะคะภพที่4พันธุคือบ้านช่องญาติญาติหรือสิ่งที่ขนขวายพยายามภพพันธุมีดาวราหูได้ทำเนียบมหาอุดทำให้เจ้าชะตามักจะมีบ้านใหญ่โตเป็นบ้านที่แปลกพิสดารไม่เหมือนใครในละแวกบ้านเดียวกันหรือมักจะโยกย้ายที่อยู่อาศัยบ่อยๆภพที่5คือภพปุตตะหมายถึงบุตรหลานบริวารหรือเป้าหมายบั้นปลายของชีวิตภพปุตตะมีดาวเกตได้ทำเนียบมหาอุดมหาอุดก็คือสูงส่งนะคะเจ้าชะตามักจะมีบุตรยากแต่ถ้ามีลูกน้องลูกน้องจะช่วยเหลือดีถ้าเราดีกับลูกน้องบริวารเขาจะตอบแทนเราอย่างดีมากหรือทำนายอีกอย่างหนึ่งว่าลูกน้องสูงส่งได้ดีกว่าเราหรือมีชื่อเสียงดังกว่าเราภพที่6คืออรินะคะศัตรูปัญหาอุปสรรคภพอริไม่มีดาวคือมักเป็นคนที่ไม่มีศัตรูภพที่7คือปัตตนิเป็นคนรักคนสนิทคู่ครองและหุ้นส่วนภพปัตตนิมีดาวพฤหัสไม่มีทำเนียบการโคจรมนพฤหัสมนหมายความว่ามีคู่ที่มีอายุมากกว่าแก่กว่าเราแต่ไม่ได้วางตัวเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเราสักเท่าไหร่คนรักเป็นคนที่มีความรู้แต่มักใช้วิชาความรู้แปลกๆไม่เหมือนคนทั่วไปต่อมาภพที่8และ9คือมรณะสุภะไม่มีดาวก็ข้ามไปนะคะภพที่10คือภพกัมมะหมายถึงการงานสิ่งที่กระทำหรือกรรมเก่าภพกัมมะมีดาวพุธไม่มีทำเนียบโคจรพักและดาวศุกร์ได้ทำเนียบเกษตรโคจรปกติพุธพักหมายถึงทำงานที่ต้องติดต่อสื่อสารแต่ถ้าเจรจาเรื่องงานมักกลับกลายเป็นอื่นไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้ต่อมาดาวศุกร์หมายถึงทำงานเกี่ยวกับการวางแผนทำงานการธนาคารเก่งงานที่เกี่ยวกับการเงินการลงทุนมักได้รับมอบหมายงานที่สำคัญสำคัญต่อมาคู่ 4-6 นะคะ 6 เดินปกติแต่ 4 พักปกติคู่ธาตุน้ำนี่แปลว่าเยือกเย็นและเป็นที่รักของคนส่วนใหญ่แต่พอพุธวิปริตก็ต้องทำนายว่าเวลาทำงานไม่มีความเยือกเย็นการทำงานขับเคลื่อนอยู่บนความแตกตื่นของคนจำนวนมากๆจึงจะถูกโฉลกภพที่11คือภพลาภะหมายถึงลาภผลความสำเร็จหรือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ ภพลาภะมีดาวอาทิตย์ไม่มีทำเนียบ และดาวเสาร์ไม่มีทำเนียบการโคจรเสริฐอาทิตย์ตกลาภะมักได้ลาภผลในการปฏิบัติหน้าที่ ถ้าทำงานประจำจะเลื่อนขั้นชั้นยศเร็วกว่าผู้อื่น เป็นคนมีเกียรติ มีคนยอมรับนับถือ มีสง่าราศีดี มีคนปรบมือให้ ต่อมาดาวเสาร์นะคะ เดินเสริฐ เสาร์คือโทษทุกข์ มักยากลำบากเหนื่อยกายเหนื่อยใจกว่าจะสำเร็จ แต่พอเสาร์เดินเร็วหมายความว่าเหนื่อยไม่นานก็สำเร็จได้ แต่มักจะเป็นคนที่ไม่มีลาภลอย ถ้าอยากสำเร็จก็ต้องเสี่ยงหรือต้องลงมือทำด้วยตัวเองทีนี้พอเป็นคู่ 17 นะคะ และเสาเสริฐก็หมายความว่าคู่ธาตุไฟนี่เป็นคู่วิทยาการ เป็นความเจริญแบบรุ่งโรจน์ รุนแรงและรวดเร็ว มักสำเร็จในวิทยาการขั้นสูง การตัดสินใจเร็วเฉียบขาด หรือได้เป็นผู้บริหารระดับสูง ต่อมาภพที่ 12 คือภพวินาศะ หมายถึงความพินาศเสียหายหรือเรื่องจากต่างประเทศ ภพวินาศะมีดาวอังคารได้ทำเนียบนิดการโคจรปกติ ก็ทำนายว่าเป็นคนที่ไม่กล้า ไม่ชอบเดินทางไปไหนมาไหน ไม่ค่อยขยัน และไม่ชอบกิจกรรมประเภทเสี่ยงอันตราย ความหมายของดาวและภพก็ครบทั้ง 12 เรือนชะตาตามที่กล่าวมานะคะ
การดูพื้นดวงลำดับต่อมา คือการดูว่าดาวได้องค์เกณฑ์หรือไม่ อ้างอิงตามตำราจากทีปนี นิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส พระเคราะห์องค์เกณฑ์คือ พระเคราะห์ที่ตรงตามลักษณะดังนี้ นระเอกะจตุอัมพุ กีตะสัตตะ ปัสสาวะทศ ดวงของคุณจูนนั้นมีลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์ เป็นราศีประเภทปัสสาวะ มีดาวพุธและดาวศุกร์ที่ภพกัมมะ จึงถูกต้องตามเกณฑ์ปัสสาวะทศ ซึ่งแปลว่าบุคคลที่ลัคนาราศีประเภทปัสสาวะ คือราศีเมษพฤษภสิงห์ ถ้ามีดาวเป็น10กับลัคนา หรือมีดาวที่ภพกัมมะ จะถือว่ามีดาวถูกต้องตามเกณฑ์นั่นเอง พอเรารู้ว่าได้องค์เกณฑ์ สิ่งที่ต้องพิจารณาต่อมา คือดาวใดที่ได้องค์เกณฑ์ ก็จะมีคำทำนายตามตำราของเฉพาะดาวนั้นๆ เมื่อเราดูดาวที่เป็นองค์เกณฑ์ คือดาวพุธและดาวศุกร์ ในตำรากล่าวไว้ว่าพุทธกินทางกุดุมพิกัง แปลว่าพระพุทธเป็นเกณฑ์ ผู้นั้นจะเป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์อุปโภคบริโภคมาก สุกรกินทางมหัทโน แปลว่าพระศุกร์เป็นเกณฑ์ ผู้นั้นจะเป็นเศรษฐี มีโภคสมบัติบริวารมาก ดวงที่ได้องค์เกณฑ์ เป็นดวงที่มีบุญวาสนา หาได้ยาก ทำนายว่าคุณจูนจะประสบความสำเร็จในชีวิต ในเรื่องเงินทอง มีเงินทองมีกินมีใช้ เป็นเศรษฐีบริวารห้อมล้อมจำนวนมากได้
การดูพื้นดวงลำดับต่อมาคือดูว่ารูปดวงได้ลักษณะพิเศษหรือไม่ เมื่อเราดูตามรูปจะเห็นได้ว่าดวงนี้มีดาวที่ทำมุมกันใน4ราศีครบทั้ง4ธาตุได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม เรียกว่าลักษณะพิเศษ ประเภทจตุโกณหรือจตุสไดในการพิจารณาจตุสไดเราจะดูเรื่องหลัก3เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือราศีทั้ง4นี้อยู่ในเรือนชะตาใดข้อ2ก็คือลัคนาอยู่ในจตุสไดก็ถือว่าดวงนั้นมีกำลังแรงส่งถึงลัคนาโดยตรง และข้อ3ก็คือดาวในจตุสไดเป็นดาวอะไรบ้าง แล้วก็มาไล่ดูกันค่ะ ราศีทั้ง4ของจตุสไดในดวงนี้ก็คือตนุพันธุปัตตนิกัมมะ หมายถึงว่าเจ้าชะตามีความมั่นคงในชีวิตด้วยสี่เสาหลักค้ำยันก็คือตนุคือตนเองดี พันธุคือพื้นฐานทางบ้านดี ปัตตนิคือมีคู่ครองดี และกัมมะคือการงานดี ข้อ2นะคะ ลัคนานี้อยู่ในดวงจตุสไดด้วย ดวงดาวทั้ง4มุมจึงส่งกำลังถึงลัคนาโดยตรง ทำให้เจ้าชะตาเป็นคนมีหลายบุคลิก มีหลายวิธีคิดและหลายนิสัย ซึ่งเป็นส่วนผสมจากดวงดาวที่ส่งกำลังมาถึงลัคนานั่นเอง ต่อมาเรามาดูดวงดาวที่อยู่ในจตุสไดประกอบไปด้วย จันทร์ที่ภพตนุ ราหูที่พันธุ พฤหัสมนที่ปัตตนิ และดาวศุกร์และพุธพักที่ภพกัมมะ เมื่อเราจบกลุ่มดูแล้วนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ามีกลุ่ม 2456 เป็นกลุ่มดาวศุภเคราะห์เรียกว่าก๊กเศรษฐี แต่เป็นก๊กเศรษฐีที่มีสมาชิกเดินวิปริต2ดวงก็คือพุธและพฤหัส นอกจากดาวก๊กเศรษฐีแล้วมีดาวอีกหนึ่งดวงที่ไม่เข้าพวกก็คือราหูที่ได้ทำเนียบมหาอุดนะคะ สำหรับดาวทางโลกโหราศาสตร์เปรียบราหูเป็นโจร อยู่กับก๊กเศรษฐีที่แตก ดวงนี้จึงเป็นชะตาชีวิตที่ฉกฉวยประโยชน์จากเศรษฐีที่มีปัญหาพลาดพลั้งในทางธุรกิจหรือการลงทุน หรือแปลเป็นไทยง่ายๆว่าเป็นโจรปล้นเศรษฐีที่เจ๊งนะคะ มองอีกมุมหนึ่งได้ว่าอาจจะเป็นเศรษฐีที่เจ๊งของโจรก็ได้ เราสามารถเลือกได้ทั้งสองบทบาทสำหรับดาวทางจิตวิญญาณดวงชะตานี้มีดาววิญญาณส่งผลถึงทำให้เจ้าชะตามีความเชื่อมีความศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ละเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตมักจะเป็นบททดสอบที่ทำให้เจ้าชะตาคิดตก และสามารถยกระดับจิตวิญญาณให้สูงส่งขึ้นได้ หากสังเกตให้ดี ดวงชะตานี้ทุกครั้งที่ทำเพื่อผู้อื่นเพื่อเอาบุญ เพื่อการเสียสละละทิ้งแล้วจะประสบผลสำเร็จดียิ่ง แต่ในทางกลับกันถ้าหวังผลตอบแทนเพื่อตนเองมักจะประสบกับความผิดหวัง ในการพยากรณ์เรื่องรูปลักษณะพิเศษหน้านี้ ก็ได้อธิบายดาวก๊กเหล่าไปพร้อมกันแล้วนะคะ
นอกจากดาวก๊กเศรษฐีและก๊กวิญญาณที่กล่าวมาถึงก่อนหน้านี้แล้ว ดวงชะตานี้ยังมีก๊กศักดินา 157 ตรีโกณถึงกันที่ภพปัตตนิและลาภะอีกด้วย จึงทำนายว่าเจ้าชะตามีคนรัก คนสนิท เป็นคนมียศมีตำแหน่ง เป็นคนในเครื่องแบบ หรือมีคนประเภทก๊กศักดินาช่วยอุปถัมภ์ส่งเสริมให้เจ้าชะตาได้ประสบความสำเร็จก็เป็นได้ แต่ก๊กศักดินาในดวงนี้ไม่ได้ดีเลิศนัก เพราะพฤหัสเดินมน เสาร์เดินพัก จึงเป็นส่วนผสมของจังหวะที่ไม่สอดคล้องกันเท่าไหร่ จึงทายว่าเป็นผลดี 100% ไม่ได้ ตามนั้นนะครับ
การดูพื้นดวงในลำดับต่อมาคือดูว่าดาวมีคู่ดีๆหรือไม่ก็จะเห็นได้ว่าดวงนี้นะคะได้ดาวคู่ธาตุถึง3คู่เลยก็คือคู่แรกอาทิตย์กับเสาร์หรือ17เป็นคู่ธาตุไฟที่ภพลาภะมีดาวเกตเล็งไปช่วยเร่งอีกแรงหนึ่งเป็นความสำเร็จในทางวิทยาการมีความรู้ที่สูงส่งรุ่งโรจน์มีความรุนแรงและรวดเร็วปนอยู่ด้วยคู่ต่อมาคือพุธกับศุกร์เป็น 4-6 คู่ธาตุน้ำที่ภพกัมมะแต่เนื่องจากพุธเดินพักจึงหมายถึงการทำงานที่ทำกับคนจำนวนมากๆแต่ไม่กลมกลืนกันเป็นการสวนกระแสมวลชนคนส่วนใหญ่อีกคู่หนึ่งก็คือพฤหัสกับจันทร์นะคะหรือ25เป็นคู่ธาตุดินที่ภพตนุและปัตตนิ25หมายถึงความมั่นคงปึกแผ่นของตนเองและคู่ครองนอกจากเป็นคู่ธาตุแล้ว25ยังเป็นคู่ศัตรูส่งผลเป็นการตำหนิติเตียนแต่ให้คุณแบบต้นร้ายปลายดีหมายเหตุนิดนึงนะคะว่าพฤหัสเดินมนดังนั้นความมั่นคงน่าจะส่งผลล่าช้าออกไปสักหน่อย
ต่อมาเป็นการตอบคำถามของคุณจูนนะครับ คุณจูนนั้นส่งคำถามมาว่าจะหาเงินจากผู้ลงทุนในสตาร์ทอัพโปรเจกต์เทคโนโลยีได้หรือไม่ ซึ่งศัพท์ภาษาอังกฤษแต่ละคำนั้นคืออะไรก็อ่านข้างล่างได้นะครับ แต่เราจะมาตอบกันเลยเดี๋ยวเสียเวลา อ้าว เรื่องเกี่ยวกับสตาร์ทอัพโปรเจกต์เทคโนโลยี พอขึ้นชื่อคำว่าสตาร์ทอัพเนี่ย โดยโมเดลมาตรฐานของมันนี่แทบจะซื้อหวยเลยนะ เพราะว่าในตอนที่มันยังเป็นสตาร์ทอัพยังไม่ได้เข้าตลาดหุ้นยังไม่เห็นอะไรชัดเจนนั้น ถ้าไม่ใช่คนที่มาจากโลกอนาคตแบบเรา จะไปรู้ได้ยังไงว่า Facebook Instagram หรือ Google YouTube มันจะไปเกิด เพราะฉะนั้นลักษณะเกณฑ์เหล่านี้การลงทุนแบบนี้สามารถมองเหมือนซื้อหวยได้ ซึ่งดวงนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์พอที่จะทำได้ เพราะว่าคุณจูนนั้นส่งคำถามมาแบบเจาะจงมาก ว่าคุณจูนไม่ได้จะลงทุนในโปรเจกต์สตาร์ทอัพเทคโนโลยี แต่คุณจูนจะหาเงินจากผู้ลงทุนในโปรเจกต์สตาร์ทอัพเทคโนโลยี ซึ่งอันนี้เนี่ยทำได้ ลงทุนเองไม่ค่อยได้แฮะ เพราะอะไร เดาวตรีโกณไม่มีกิจการ และมฤตยูอยู่กระดุมพระ คือเงินมีเท่าไหร่เน้นเก็บ การจะเอาไปลงทุนกับโปรเจกต์ที่ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือไม่ได้นั้น ไม่ใช่วิสัยการเงินของดวงนี้ แต่การหาเงินจากผู้ลงทุนนี่มันเป็นเรื่องอีกเรื่องนึง ด้วยความที่ว่าคุณจูนนั้นมีดาวเศรษฐีในโจร โจรในเศรษฐีอย่างที่เรามากล่าวกันก่อนหน้านี้แล้ว ว่ามีก๊กเศรษฐีครบพร้อมดาวราหู1ดวงก๊กเศรษฐี 2 4 5 6 ก็ถือว่ามีความเป็นเศรษฐี แต่พอมีดาวราหูเพิ่มเข้ามาความหมายก็จะถูกเพิ่มเติมไป เพราะฉะนั้นพื้นดวงของดวงนี้สามารถปล้นเศรษฐีได้นั่นเอง เพราะว่าราหูเป็นดาวแห่งการโจรกรรมหยิบจับฉกฉวยตามโอกาส ส่วนก๊กเศรษฐีนั้นก็จะกลายเป็นองค์ประกอบของดาวที่เกินก๊กมาอีกทีหนึ่ง อย่างในดวงนี้ก็เลยกลายเป็นก๊กเศรษฐีเป็นองค์ประกอบของดาวราหูในดวงนี้ เพราะฉะนั้นดวงนี้เนี่ยตัวจตุสไดที่เขามีจตุสไดถึงลักษณ์นั้น ดาวราหูโดดเด่นที่สุด เขาจะต้องไปหยิบจับฉกฉวยตามโอกาส ซึ่งหยิบจับจากใครก็พวกเศรษฐี เพราะมันเป็นก๊กเศรษฐีนั่นเอง และทำได้ดีด้วยเพราะดาวราหูเป็นมหาอุดมีทำเนียบอันสูงส่งยิ่ง เพราะฉะนั้นการหาเงินจากผู้ลงทุนในสตาร์ทอัพโปรเจกต์เทคโนโลยีทำได้แน่นอน ในเมื่อใช้คำที่ลงมาเพื่อตรงคำถามแบบนี้ก็จะตอบอย่างตรงว่าทำได้ แต่ถ้าหากว่าคุณจูนไม่ได้ตั้งใจที่จะหมายความว่าแบบนี้ก็จะต้องมาดูกันใหม่นะครับ เพราะมันแปลว่าไม่ได้ แต่สิ่งที่ถามตรงคำถามนี้มาเนี่ยคือใช้ได้แน่นอน เพราะว่าเราพาคนมาลงหรืออะไรพวกนี้มาลงหยิบจับฉกฉวยต่างๆเนี่ยได้ และมีอีกองค์ประกอบหนึ่งที่น่าสนใจ ถ้าหากว่าเราได้ฟังกันมาก่อนหน้านี้ เราจะรู้ว่าก๊กเศรษฐีในดวงเรานั้นเป็นก๊กแตก มีดาวพุธพัก มีดาวพฤหัสมน เพราะฉะนั้นเศรษฐีที่เราจะไปปล้นนั้นก็จะเป็นเศรษฐีอีกประเภทหนึ่ง ก็คือจะได้หยิบจับฉกฉวยหาเงินจากผู้ลงทุนที่กำลังจะเจ๊งได้นั่นเอง ฟังดูเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่าทำเท่าไหร่ แต่สำหรับดวงนี้นั้นบอกได้แค่ว่าไปลองก่อน แล้วจะรู้ว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ ซึ่งยืนยันได้เลยว่าดวงนี้ทำได้แน่นอน เพราะว่าดาวมันส่งมาดีมาก ในเรื่องนี้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่โปรเจกต์สตาร์ทอัพเทคโนโลยีอะไรก็ตามที่เราไป pitching ได้ ที่เราไปหาผู้ลงทุนมาได้ จังหวะในการหาเงินนั้นก็จะมาเอง เพราะยังไงซะ ดาวที่โดดเด่นของดวงนี้ก็คือราหูอยู่แล้ว ก็ขอฝากคุณจูนเอาไว้เท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จตั้งหลักตั้งตัวได้ ในเส้นทางที่เหมาะสมกับดวงชะตานะครับ ดวงแบบนี้นี่ถือว่าถามมาตรงคำตอบ เพราะว่าถามว่าตัวเองเหมาะกับเรื่องที่เหมาะไหม ในฐานะนักพยากรณ์ก็ตอบได้อย่างง่ายดายเลยว่า โอ้ อันเนี้ยเยี่ยม ไม่ว่าจะมาจากการสังเกต หรือว่าไปถามหมออื่นมาแล้วเขาทำนายมาแบบนี้ แล้วมาให้ที่นี่ยืนยันอีกทีนึงว่าใช้ได้หรือเปล่า ก็ขอยืนยันว่าใช้ได้ครับ
การตอบคำถามไขข้อข้องใจให้กับแฟนรายการตอบคำถามจากดวงดาวในวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคำตอบของทีมงานตาณฑวะจะเป็นประโยชน์กับท่านเจ้าของคำถามและแฟนๆรายการ ไปจนถึงท่านผู้ชื่นชอบการดูดวงไม่มากก็น้อย หากชมรายการของเราแล้วมีข้อคิดเห็นอะไรก็สามารถแนะนำติชมรายการได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานของตาณฑวะพยากรณ์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ